ความสามัคคีนั้นหมายถึงความเห็นใจซึ่งกันและกัน ทั้งในทางส่วนบุคคล ทั้งในด้านวิชาการ ต้องเห็นใจว่า แต่ละคนมีหน้าที่ มีความรู้ในวิชาการของแต่ละคน ถ้าดำเนินวิชาการนั้นๆไปตามลำพัง หรือตามแนวเดียวเท่านั้นเอง ก็จะไม่สามารถที่จะดำเนินได้โดยดี พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ค่ะจูนยืนอยู่ที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้พามาเชียร์กีฬานะคะ จูนจะพามาเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ ทางเทศบาลเมืองแสนสุขก็ได้มาจัดงานวันเด็กที่นี่นั่นเองค่ะส่วนจะมีความสนุกสนานและก็รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมด้านในเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอน
ด้วยนะเพราะว่างาน
คุณครู
นี้ค่ะ
ใหญ่
ผู้
จูนยืนอยู่กับ
อย่างดี
สอนรวมทั้งท่านผู้ปกครอง
ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขแล้ว
ใช่
ที่ได้ให้การสนับสนุนกับลูกหลานนะครับ
นะคะ กับท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่
ค่ะท่านนายกค่ะเรียนถามถึงที่มาของงานวันเด็กที่จัดขึ้นที่นี่ในปีนี้หน่อยค่ะ
วันนี้ดีใจโอ้ยวันนี้ ลูกจะไปแสดงที่สนามกีฬาเทศบาลนะเนื่องในวันเด็ก
นี่แหละเป็น
ครับ
ครับ
ที่
ก็ที่มาจริงๆปีนี้นะครับปีวันเด็กปี
คุณพ่อคุณแม่ดีใจและภูมิใจนะฮะ
สองพันห้า
ปลาบปลื้ม
แล้ววันนี้ก็จะเอากล้องนะครับมาเก็บภาพความประทับใจเก็บ
ร้อยห้าสิบห้า นี้เราจัดเป็นเทศบาลจัดเป็นครั้งที่สองนะครับ
ค่ะ
ไว้นะฮะให้ลูกได้ดูตอนโตว่า
เนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยเราทดลองจัดก่อนเนื่องจาก
วันนี้วันหนึ่งนั่นแหละที่ลูกได้ขึ้นมาแสดงบนเวทีแห่งนี้
สมัยก่อนเนี่ยก่อนที่เทศบาลจะมาเป็นเจ้าภาพเนี่ย
นะครับเป็นความภาคภูมิใจ
ค่ะ
ทางโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะจัดแยก
ของคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ตอนนี้ตัว
กัน
นะฮะ
เองนี่รูปสมัยที่เรายังเด็กอยู่นะ
โรงเรียนในเขตเทศบาลเนี่ยก็จะจัดแยก
ค่ะ
นะครับเพราะ
ตอนนั้น
อัน
ฉะนั้นแต่ละ
เรียนอยู่
นี้ไปบอก
โรงเรียน
อนุบาล
ไปบอกแฟนตอน
เนี่ยก็
ครับผม
โตใช่ไหม
ก็จะต่างคนต่างจัดแล้วก็ไม่มีใครให้การสนับสนุนนะครับนอกจากว่าผู้ปกครองแล้วก็แต่ละโรงเรียนจัดเองงานก็เลยจะไม่ยิ่ง
ครับนี่นี่ นี่ตอน ตอนนั้นเป็นไงโอ้ยทำไมทำไมดำจังแต่ตอนนี้ดำขำน่ารัก
เออนะฮะ
ใหญ่
ค่ะ
นะครับทีนี้ว่าทางเทศบาลเองเราก็อยากจะให้
ต้องบอกว่าวันนี้ก็มีน้องๆที่เปื้อนรอยยิ้มทั้งนั้นนะฮะหน้าตานะครับเพราะว่าเป็นงานที่ต้องบอกว่าปีหนึ่งก็จัดครั้งหนึ่งนะครับ
น้องๆนะครับที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขเป็นหลักเนี่ย ได้มามีงานใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับมาเราก็เลยเทศบาลก็เลยรับเป็นเจ้าภาพเอง
ในสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมนั่นเองนะครับ
ครับและก็ขอต้อนรับท่านสทแสนชัยสวยสมครับท่านเพิ่งเพิ่งเดินทางมาถึง
โดยเราก็มีความร่วมมือมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็
ค่ะ
บริเวณงานนะครับเมื่อสักครู่ท่าน
มีสปอนเซอร์ มากมายทั้งเป็นหน่วยงานเอกชนและหน่วยงานรัฐในเขตเทศบาลเนี่ย
ติดภารกิจอยู่ที่ งานอยู่บริเวณด้านนอก
เข้ามาร่วมด้วย
อ๋อ
ครับ
แล้วเพราะว่าเราจะได้เปิด
นะฮะเดี๋ยวถ้า
วันนี้เครื่องเสียงพี่แบงค์ครับเครื่องเสียงก็โดยคุณธนพลวิสาสวงศ์นะครับหรือน้าแบ็คนะ
โอกาสให้น้องๆเนี่ย เข้ามา เป็นคนช่วยกันจัดงานเพื่อให้งานนี้ยิ่งใหญ่แล้วก็มีการแจกทุนการศึกษา
ครับ
ค่ะ
เพื่อที่ได้ทำประโยชน์ให้กับน้องๆนะครับ
หรือชื่อเดิมก็
เพื่อให้แต่ละคนเนี่ย
กิติพลพิมพ์รายนะครับเป็นผู้ได้นำเครื่องเสียงมาพร้อมกับเวที
บางคนอาจจะเป็นนักเรียนที่เรียนดีแต่ว่าขาดทุนการศึกษา เราก็เลย ใช้โอกาสวันเด็กเนี่ย
และวง
เต็มรูปแบบนะฮะ
มาให้เขามาทานอาหารฟรีมารับของแจก
ครับ มาให้ความบันเทิงกับ
แล้วก็รับทุนการศึกษาด้วยก็
พี่น้อง
ท่าน
คือทำหลายๆ
ประชาชน
พี่น้อง
อย่างไป
นะฮะ
ประชาชน
พร้อมกัน
น้องๆ
เด็กๆ
ค่ะ
ด้วยนะครับ
ครับรวมทั้งท่านผู้ปกครองนะครับ
เห็นว่าทุนการศึกษามีทั้งหมดหนึ่งร้อย
ครับผม
ที่ได้มาร่วมกับงานวันเด็กแห่งชาติเทศบาลเมืองแสนสุขปีนี้จัดเป็นปีที่สอง
ยี่สิบ ทุนนะคะไม่ทราบว่าเราใช้งบประมาณส่วนไหนมาในส่วนนี้อะคะ
ก็หลักๆ
ใช่นะฮะแล้วก็
นะครับโดยปี
แล้วจะ
คาดว่า
แรก
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินนะครับ
เดี๋ยวปีหน้าก็คงต้องจัดอีกครั้ง
ค่ะ
จะเป็นงบ
หนึ่งแล้วก็
ครับเมื่อสักครู่
ประมาณส่วนตัวที่
ต่อไป
ท่านที่ปรึกษา
ว่าทางผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็น
นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขอาจารย์สงฆ์ให้เกียรติท่านได้เดินท่านโอ้
ตัวผมเองนะครับตัว สมาชิกสภาเทศบาลท่านที่ปรึกษา
ค่ะ
ปลื้มใจภูมิใจนะครับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองแสนสุขท่านปลื้มว่า
แล้วก็ หน่วยงานธุรกิจอย่างเช่นบริษัทเบญญาภา
ยิ้มแฉ่ง
ค่ะ
ครับยิ้มแฉ่ง
เลยนะ
นะครับเป็น property นะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลาย
วันนี้โอ้โหบอก
ๆหน่วยงานเลย
ถ้าถ้า นี่เขาบอกว่าเป็นการจัดงานที่ทะลุเป้าครับแล้ววันนี้ก็มีการสับสนอยู่นิด
ที่เข้ามาให้การสนับสนุนเนี่ยครับมา มอบเงินทั้งหมดจำนวนเงินหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ค่ะ
นึงเพราะว่า
นะครับเรารวบรวมเงินกันมามูลนิธิปาดาวด้วย
ในในช่วงเช้า
ของโรงแรมเดอะไทยรีสอร์ทก็เข้ามาร่วมด้วย
ท่านผู้ปกครองและเด็กๆก็นึกว่าเราจัด
ค่ะ
นะครับนอกจากนี้เนี่ยงานในเทศบาลทุ่มงบประมาณประมาณ
ช่วงเก้าโมงเช้าก็มาที่สนามเทศบาลกันนะครับแต่ว่า
หกแสนบาทนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ในการที่จะเนรมิตงานนี้
เรา จัดในช่วงเย็นนะครับแล้วก็มี
ในการจัดการแสดง
รถประชาสัมพันธ์คอยเคลื่อนที่
ในการนำอาหารมาแจกนักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์บอกว่า
อ่า
เด็ก
เวลาสิบห้า
เมื่อเช้าได้ยินอยู่
เยาวชนเนี่ยนะครับ
นาฬิกาครับ
นะฮะ
แล้วก็
สิบห้านาฬิกา
ครับผม
เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในจัดเนี่ยเราก็มอบให้กับ
ถึงยี่สิบนาฬิกาเทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดงานสุขสันต์วันเด็กแห่งชาติเดือนมกราคม
น้องๆหมดเลยวันนี้เพื่อเพื่อที่ให้น้องๆเนี่ยมีโอกาส
ครับ
ครับก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้
ได้เข้ามา สนุกสนานร่วมกันก็คาดว่าคงจะจัดทุกปีแล้วก็จะให้
ท่านผู้ปกครองและน้องๆมา แล้ววันนี้ก็แบบว่า
ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะเห็นว่า
อบอุ่นมา
ใช่
ปีที่แล้ว
แบบอบอุ่น
นะฮะ
จัดขึ้นเป็นตอน
เลยนะครับ
วันนี้ก็ต้องบอกว่า
กลางวันใช่ไหมคะแล้วทำไม
ครับผม
ยินดีต้อนรับนะครับน้องๆและผู้
ปีนี้ถึงจัดขึ้นเป็นตอนช่วงเย็นล่ะคะ
ก็ปีที่แล้วเนี่ยประสบปัญหาตรงที่ว่าช่วงสายๆนะครับ
ปกครองจากทุกสารทิศนะฮะในจังหวัดชลบุรีนะครับที่เชื่อว่าไปที่อื่นกันมาเมื่อช่วงเช้านะครับแล้วก็มาจบที่นี่ในที่สุดท้ายนะฮะ
แดดแดดแรงมาก ก็ทำให้น้องๆเนี่ยไม่สามารถเข้ามาเล่นกิจกรรมตรงกลางแจ้งได้
นี่เริ่ม action แล้วพี่แบงค์เริ่ม
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่า
action แล้ว
เริ่มซ้อม
เปลี่ยนกันนะ
เริ่ม
เริ่มซ้อม
ครับว่า
ซ้อมแล้วครับ
ด้วยตัวเองนะฮะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณได้เลยนะครับ
น่าจะมาจัดช่วงเย็น น้องๆก็จะได้มาจัดงานในช่วงเย็นๆ
ครับเมื่อสักครู่นะมีเพลงมี
ค่ะ
ดีกว่า
dance ขึ้นมาเด็กเอ้ยเด็กดี
จะได้ออกมาไม่ต้องไปหลบอยู่ในเต็นท์
โอ้โหเดี๋ยวนี้เขา
ค่ะ
นะครับแล้วปีนี้เราก็เพิ่ม
ต้องมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนดนตรี
อาหาร
เอาใหม่
ให้แบบว่า
นะครับเพิ่ม
ดนตรี
ทันสมัยขึ้นนะ
ของแจกให้มากยิ่ง
ครับ
พี่เด๋อ
ตึงตึงโต๊ะ
ขึ้นด้วย
ค่ะ
ตึงตึงโต๊ะ
เออให้มันฟังง่าย
แล้วในส่วนของกิจกรรม
ครับ
ขึ้นนะฮะ
นะคะเรามีในส่วนไหนที่เพิ่มเข้ามาบ้างคะ
เด็กเอ้ยเด็กดีเพราะเป็นหน้าที่มีการทำงาน
โอ้ก็เยอะแยะนะครับเรามีกิจกรรมการแสดง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการการศิลปะต่างๆ
อ่านะฮะ
หน้าหน้าที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งคือไปโรงเรียน
แล้วก็เล่นเกม ก็เดี๋ยวเราปีนี้จะมีเล่นเกมด้วย
บน
หน้าที่
อ๋อ
บนเวที
สองคือทำ
เวที
ครับก็มีรายการถ้าดู
อะไรช่วยคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ทำงาน
รายการอีหนูคู่
เออ
แต่หน้าที่สามคุณพ่อคุณแม่บอก
อีจู้อะไรนะฮะเป็นรายการที่ดังก็ผมก็เป็นคนคิดเองแล้วก็ให้น้องขึ้นมาเล่นเกม
ขอตังค์ เด็กเอ้ยเด็ก
อันนี้ไม่ดีนะโตโตปุ๊บต้องต้องทำมาหากินเองนะ
ถ้าเล่นเกม ทายได้อะไรก็จะได้สินค้านั้นกลับบ้านไปเลย
ครับผมครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ค่ะท่านนายกล่ะคะ
อ่ะ อันนี้อันนี้
ครับในในเกม
มีวิธีการ
คืออะไรครับพี่เด๋อ
เกม
ประชาสัมพันธ์โครงการนี้ยังไงบ้างคะ
หนูน้อย
คู่อีจู้
คู่อีจู้นะครับ
ก็เราก็ประชาสัมพันธ์ผ่านโรงเรียน
ครับ
วันนี้
ในเขตเทศบาลแสนสุขนะครับแล้วก็
เราจะได้รับจากท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข
สื่อวิทยุป้ายบอกทาง
ร่วมแสดงด้วย
นะครับครับ
ต่างๆนะครับแล้ว
ใช่ไหมฮะ
วันนี้วันนี้ต้องต้องท่านเป็น
ก็อาศัยทางผู้ปกครอง นะฮะ
ค่ะ
พี่ตุ้ย
ก็ทุกอย่าง
อ่าฮะ
วันนี้พี่ตุ้ยจะมาร่วมร่วม
ค่ะเห็นว่างานใหญ่ขนาด
แสดงกับน้องๆ
แสดงกับ
นี้นะคะมี
ด้วย
น้องๆด้วย
วิธีการป้องกัน
นะครับ
นะครับโดยใน
ความปลอดภัยยังไงบ้างคะเพราะว่าเด็กเยอะ
ครับเราก็มีจัด
การ
มาก
เล่นเกมหนูน้อย
จัดเจ้าหน้าที่ป้องกันเจ้าหน้าที่อพปร
อูอีจู้นะครับก็ผู้
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจแล้ว
ควบคุมก็คือ
อ๋อจะมีนี่เนี่ยนะฮะเขาจะทำเหมือนเป็นเป็นเกมโชว์นะครับจะมีผู้ร่วมรายการ
ก็มีหน่วยพยาบาล ประจำจุดต่างๆนะครับแล้วก็มีประชาสัมพันธ์ในคอยประชาสัมพันธ์ในการเด็ก รี
อ่า
พร้อมกันพร้อม
เรื่อง
สวัสดี
กันพร้อมกันเอาพร้อมกันหันหน้าหันหน้าไปทางมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ครับเพราะว่าตรงนั้นไม่จะบัง
อะไรอีกอันหนึ่ง อ่ามีอยู่สามอย่างนะครับก็คือ นำของกลับมาใช้ใหม่นำของไป
อ่า
ไม่จะ
รีไซเคิลนะ
อ่าอ่า
บังขยับมาอีกนิดน้องน้องปีใหม่น้องเนสครับขยับมาอีกนิดนะครับมาตรงนี้
ครับแล้วก็ นำมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างเงี้ยเพื่อจะลด ภาระของธรรมชาตินะครับ
อ่
อ่ะหนึ
เพื่อให้ธรรม่
า
งสองสามสวัสดีค่ะ
ชาติของเราเนี่ยอยู่คงเดิม ให้สวยงามอย่างนี้ต่อไปนะครับ
โอ้
ตรงนี้ก็เป็นภารกิจ้ที่สำคัญของเด็กนะครับแล้วก็ตามความฝันของเด็กในปีนี้ด้วยก็
เด็กเอ ยเด็กดีเพราะเป็นหน้าที่ต้องมีความพร้อมเพรียง
น่ารักนะน่ารักนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ
อยากจะให้น้องๆเนี่ยใส่ใจเทคโนโลยีนะครับมีส่วนร่วมกับสังคมด้วย มีคุณธรรม
เกมเดี๋ยวคุณครูจะเป็นผู้ดำเนินการกติกาทั้งหมดใช่ไหมครับ
ก็เป็นที่สำคัญนะครับก็ขอให้น้องๆเนี่ยไปเขาเรียกว่าต้องทำตามนะครับ
ใช่ไหมฮะ
ที่ผู้ใหญ่แนะนำเสมอก็จะเกิดผลดีกับน้องๆเอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามดูนะฮะอันนี้เป็น
ครับเดี๋ยวครูเก่งมา
เอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะที่สละเวลานะคะมาร่วม
อันนี้เป็นเกมต้องบอกว่า ดังมากนะพี่เด๋อนะครับก็เลยเอามา
ป้าไม่อยู่ปู่ไปเที่ยวเปล่า
พูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
เลยเอามาล้อเลียนนะฮะเอามาเล่นกัน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนอยู่กับอีกหนึ่งบูธกิจกรรมนะคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดี ค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ มาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาดนตรีและการแสดงค่ะ
ค่ะวันนี้เนี่ยเราขนมาทั้งคณะเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ค่ะ มาเฉพาะเอกดนตรีและการแสดงค่ะ
อ่าในกิจกรรมของเรามีอะไรบ้างคะ
ก็มีให้น้องๆนะคะได้ทำเอ่อหน้ากากได้ตกแต่งหน้ากากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีหุ่นนิ้ว
ค่ะ
ถือด้วยเป็นหุ่นนิ้วค่ะ แล้วก็มีการเล่นละครเวทีอะค่ะ แต่ว่าในละครเนี้ยก็จะมีให้เด็กๆได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรม ร่วมเล่นเกมด้วย
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมในวันนี้
อ๋อ ก็ สนุกมากค่ะ เพราะว่าเด็กๆสนใจมาก แล้วยิ่งแบบเอาละครในสิ่งที่ตัวเองได้แบบได้เรียนได้ทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เอามาได้เผยแพร่ให้น้องๆได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้แบบมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่น้องๆจะแบบว่า ได้รับรู้แล้วก็ได้รู้ว่ามันมีแบบนี้ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณเฟิร์นมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
เดือนเดี๋ยว
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะจูนอยู่ที่บูธของทางเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
จะไป
อ่าขออนุญาตให้แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับผมชื่อธนพัฒน์ฤทธิพาจารย์นะครับตำแหน่งผู้ช่วยนัก
ไปเที่ยวนี่มีเกมสนุกบนเวทีด้วยเกม
ใช่นะฮะ
วิชาการสุขาภิบาลครับ
เป็นการแสดงน่ารักน่ารัก
ค่ะ ยังไงบ้างคะสำหรับบูธกิจกรรมในวันนี้ที่เรานำมาจัดกันที่นี่
โครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการของกองสาธารณสุขและสิ่ง
ลุงแบงค์
พี่พี่เด๋อนี่เปลี่ยน
แวดล้อมนะครับผม
ค่ะ
ชื่อได้หมดเลย
ก็จะเป็นโครงการขยะแลกของนะครับ
นะฮะ
เราเราสามารถเปลี่ยนนะครับวันนี้ก็
ผมก็ วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อให้น้องๆเขานะครับ
เรายินดีต้อนรับ
มีจิตสำนึกนะครับในการทิ้งขยะให้ลงถัง
คุณยิ่งลักษณ์มาด้วยนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็
คุณยิ่งลักษณ์แซ่เบครับขายน้ำแข็งเปล่าอยู่ขายน้ำแข็งเปล่าอยู่ตลาดน้องมน
มีความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะนะครับผมนอกจากจะมาเที่ยวสนุกกินอาหารอร่อยๆแล้ว
ทุกคนตกใจนะตอนพี่เด๋อพูดขึ้นมา
ยิ่งลักษณ์แซ่เบขายน้ำแข็งเปล่าอยู่ตลาดน้องมนวันนี้บอกมาร่วมด้วยพอดีจะเอาน้ำแข็งใสมาด้วยน้ำแข็งหมด
มาแลกของยังได้ต้นไม้ยังได้ของขวัญอีกมากมายนะครับต้นไม้นี่ก็เป็นการรณรงค์เกี่ยวกับ การ
เช้าเลย
ลดโลกร้อน
ค่ะ
นะครับคราวนี้ต้องบอกว่าน้องๆนะครับ
เรามีกติกาในการแลกยังไงบ้างคะ
ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ
สิ่งหนึ่งที่น้องต้องจำได้คือคำขวัญวันเด็กนะฮะ
ก็มีขยะสิบชิ้นยี่สิบชิ้นยี่สิบห้าชิ้นก็จะแบ่งเป็นขยะรวมนะครับถ้าเขาไม่แยกมาก็จะมีของขวัญได้แก่
ครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย เอาง่ายว่าเป็นวันของน้องๆแล้วต้องใช้คำขวัญนี้ให้ได้นะครับต้องทำตามให้ได้นะฮะ
ปากกากระจกนะครับแล้วก็ต้นมะลิต้นชบาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มี
ค่ะ
ถ้าแลกมาเป็นพลาสติก
ความรู้
ผู้ปัญญา
แล้วก็
คงรักษาความเป็นไทยใส่ใจ
มี
ใส่ใจเทคโนโลยี
เทคโนโลยี
ภาชนะชานอ้อย
ค่ะ
ซึ่ง
ผู้ปกครองผู้ปกครองไม่ต้องไปเดินสร้อยว่าถ้ามีร้อยละยี่ก็เอานะครับ
ทางท่านนายกนะครับก็ อยากให้ไม่ใช้โฟมก็เลยใช้วัสดุที่เป็น
อันนั้นอยากจะเอาเติมเอง
บอกใส่ใจ
ชานอ้อย
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณนะคะสำหรับบูธของทางเทศบาลค่ะขอบคุณค่ะ
เทคโนโลยีเอ๊ะถ้าไม่มีเฮ้ยตอนนี้กำลังหมดร้อยละยี่ก็เอา แต่พอพอพอ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะจูนอยู่ที่บูธกิจกรรมของสอพ แสนสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมดาบตำรวจสุบินทองธรรมชาติครับผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามทำหน้าที่ มวลชนสัมพันธ์ของสถานีตำรวจภูธรแสนสุขครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะกิจกรรมที่เรานำมาจัดให้กับเด็กๆมีอะไรบ้างคะ
วันนี้เรามีกิจกรรมโดยให้ความรู้เกี่ยวกับ ในนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดแล้วก็เรื่องเรื่องพิษภัยของเด็กถูกกระทำและสตรีถูกกระทำนะครับ
ค่ะ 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 และนอกจากนั้นล่ะคะ มีอะไรมาให้เด็กๆได้รับทานกันบ้าง
มีข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับแล้วก็ไอศครีมวอลเปเปอร์
ค่ะ
แล้วก็เครื่องดื่มพวกน้ำกระเจี๊ยบ แล้วก็น้ำดื่มแล้วก็สมุดดินสอนะครับ
ค่ะ
เเราเอามาเยอะแยะเลยฮะเยอะแยะมากเยอะแยะมากครับ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเป็นส่วนร่วมสำหรับกิจกรรมในวันเด็กในวันปีนี้ค่ะ
ก็ปกติแล้วเราเราจะเล่นเราจะจัดเองที่สถานีครับ
ค่ะ
ปีนี้ทางผู้บังคับบัญชาก็เอามาร่วมกับทางเทศบาลจัดเพราะว่าจะได้ไม่ซับซ้อนกันนะครับ ในขณะนี้ก็เลยมาร่วมกันที่นี่ทุกที่ที่โรงพักเราจัดอยู่แล้วนะครับครับก็วันนี้เด็กๆก็ประชาสัมพันธ์ไปทั่วแล้วก็บางคนก็ยังหลงไปอยู่นะครับแต่เขามาแนะนำมาที่นี่หมดเลยนะครับมาที่เทศบาลจัด
ค่ะ ค่ะ
ที่เดียวกันครับ
ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีบางแสน
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
รู้ว่าท้องก็ชิ่ง พี่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เรื่องเพศคิดให้เยอะมองให้ยาว
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนก็อยู่กับอีกหนึ่งบูธกิจกรรมนะคะ จากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ สวัสดีค่ะ ให้น้องแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะ ชื่อมิ้นจากคณะศึกษาศาสตร์เอกการศึกษาปฐมวัยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราเอากิจกรรมอะไรมาให้กับเด็กๆน้องๆบ้างคะ
ของ เอกเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ฐานค่ะ ก็จะมีเตะบอลนะคะ แล้วก็มีบิงโก
ค่ะ
มีระบายสีเกี่ยวกับเด็กๆหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นกิจกรรมดีๆที่เอามามอบให้ในวันนี้ทำเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ทำเองค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ กับกิจกรรมในวันนี้
รู้สึกดีใจค่ะ เหมือนกับว่าได้เพิ่มประสบการณ์เวลาไปสอนอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
อืมนะคะ ฝากอะไรถึงเด็กๆน้องๆบ้างไหม
ค่ะก็อยากให้ในวันเด็กปีนี้นะคะ ก็ขอให้น้องๆทำตัวเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ค่ะ
อ่าขอบคุณน้องมิ้นมากค่ะขอบคุณค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราได้คุยกับน้องมิ้นมาแล้วนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องเจมส์กันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะน้องเจมส์อ่าเป็นยังไงบ้างกิจกรรมของเราข้างหลัง มีอะไรบ้างคะ
ค่ะกิจกรรมฐานนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมจุดๆๆให้ครบเดือนค่ะ ก็คือกิจกรรมของเรานะคะ ก็จะให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นต่อจุดนะคะ ตั้งแต่หมายเลขหนึ่งนะคะ จนครบค่ะให้เป็นรูปร่างเมื่อเป็นรูปแล้ว เราก็จะให้เด็กๆระบายสีเป็นการเสริมทักษะทางด้านศิลปะค่ะ เมื่อน้องๆระบายเสร็จแล้วเราก็จะให้น้องๆเนี่ยกลับคืนเป็นผลงานให้ผู้ปกครองได้ชื่นชมอะค่ะ
อืมนะคะ แล้วด้านหลังล่ะคะ มีอะไรอีกบ้าง
ด้านหลังนะคะ ถ้าเอ่อข้างหลังนี้ก็คือเมื่อน้องๆได้ใบแล้วเราก็ให้น้องๆระบายสีเลย
ค่ะ
เรามีสีเตรียมให้นะคะ
เป็นสีอะไรคะ
สีเทียนค่ะ เพื่อสะดวกแก่เด็กปฐมวัยคือเด็กเล็ก ๆ แล้วก็เด็กโตด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับบูธของกิจกรรมจากคณะศึกษาศาสตร์นะคะ มีอะไรอีกบ้างไหมคะ
ค่ะ
ที่บอกว่า special เลยพิเศษสุดๆเลย
ก็มีการทำดินสอค่ะ แล้วก็พับจะพับจรวดอะค่ะ
การทำดินสอ
ค่ะ ฐานแรกค่ะ
ทำดินทำเองเลยใช่ไหมคะ
ก็คือให้น้องทำหัวของดินสอค่ะ เป็นรูปการ์ตูนระบายสีแปะสองด้านอะไรอย่างนี้ค่ะ คือ
ค่ะ
เพิ่มความสวยงามของดินสอให้น่าใช้มากยิ่งขึ้นนะคะ
อ่าขอบคุณน้องเจมส์มากค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนอยู่กับอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยนะคะ กับครอบครัววีระทวีวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมวรเศรษฐ์วิรัตวีวงศ์ครับ
ค่ะวันนี้มาจากที่ไหนคะ
ครับ มาจากหมู่บ้านมณีแก้วครับ
อืม วันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมที่นี่
ก็รู้สึกว่ากิจกรรมหลากหลายดีครับ
ค่ะ
มีหลายรูปแบบ
อืม
นะดูแล้วที่กิจกรรมที่มาเข้าร่วมนี่รู้สึกว่าเขามีแนวแนวแปลกๆดีเหมือนกันนะครับตอนช่วงเช้าก็ไปเที่ยวที่อื่นมานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงบ่ายก็ว่าคิดว่าจะมาจบที่นี่
ค่ะ
ดูแล้วกิจกรรมก็ไม่ซ้ำกับที่อื่น
วันนี้เนี่ยพาครอบครัวมาเที่ยวครบทั้งครอบครัวเลยไหมคะ
ก็มาทั้งครอบครัวครับก็พาเพื่อนบ้านมาด้วย
อืม ค่ะเด็กๆประทับใจอะไรบ้างคะ
ครับผม ก็ประทับเรื่องเกมแล้วก็ของรางวัลต่างๆเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าสุดท้ายนี้ค่ะ มีอะไรอยากจะฝากไปถึงทางเทศบาลเมืองแสนสุขบ้างไหมคะ
ก็มีความรู้สึกที่ดีครับกับเทศบาลนะและทีมงานที่มีความสามัคคีในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติในปีห้าห้านี้นะครับก็รู้สึกว่าสิ่งที่ที่ได้รับวันนี้ก็เป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีและสิ่งดีๆที่ที่ได้รับเนี่ยนะรู้สึกว่า
ค่ะ
ก็คิดว่าขอให้เทศบาลได้จัดต่อไปในปีหน้าและปีต่อๆไปนะครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับครอบครัววีระทวีวงศ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับดีเจพี่แม็กกี้และก็บูธจากบริษัทแสนสุขวิชั่นสวัสดีค่ะ ค่ะพี่แม็กกี้อ่าค่ะ
ด้วยครับผม
คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว
คุ้นอยู่แล้วครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะพี่แม็กกี้นำอะไรมาบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้
แน่นอนนะครับวันนี้แม็กกี้แล้วก็ทีมงานนะครับดีเจของบริษัทแสนสุขวิชั่นนะครับนั่นก็คือ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า สมาย เอฟ เอ็ม และ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า แสนสุข เอฟ เอ็ม ครับ เรายกสตูดิโอของเรามาไว้ที่นี่เลยด้านหลังที่เห็นอยู่นะครับคือเดี๋ยวเราจะให้น้องๆทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับแน่นอนยกสตูดิโอมา มาจัดรายการเป็น วี เจ กันที่นี่เลยนะครับเป็นพิธีกรจัดรายการนะครับมาออดิชั่นกันมาลองกันมาฝึกกันนะครับน้องๆก็นี่ลงทะเบียนไว้เยอะละนะครับเดี๋ยวดีเจทุกคนนะครับของคลื่นสมายแล้วก็แสนสุขก็จะผลัดนะครับการทำหน้าที่ตรงนี้นะครับประกบคู่กับน้องๆนะครับในการฝึกเป็นพิธีกรเป็น วี เจ
เป็นแบบมืออาชีพเลยนะคะแล้วน้องๆจะได้รับอะไรกลับไปล่ะคะพี่แม็กกี้
แน่นอนหนึ่งนะครับจะได้รับรู้นะครับเรื่องของรูปแบบการทำงานนะครับว่า วี เจ หรือพิธีกรเนี่ยเขาทำงานกันยังไง อุปกรณ์เขามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของข่าวนะครับน้องๆก็จะสามารถเลือกความถนัดของเขาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวกีฬาข่าววิชาการหรือว่าจะเป็นข่าวแบบบันเทิงนะครับน้องๆก็จะสามารถเรียนรู้นะครับเรื่องของสคริปต์ pattern ต่างๆในการจัดในการจัดรายการนะครับทีวีว่าเป็นอย่างไรนะครับ
เห็นว่ามีการบันทึกเทปแล้วก็ให้แผ่นไปด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนบันทึกเทปสดๆเลยครับแล้วก็เอาแผ่นไปให้กับน้องๆเขากลับบ้านไปเลย
อืมเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับพี่แม็กกี้แล้วก็บริษัทแสนสุขวิชั่นค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักความสนุกกันไว้สักครู่แล้วเดี๋ยวไปพบกับสรุปความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นว่ามีอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีบางแสน
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะมิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
รู้ว่าท้องก็ชิ่งพี่พิสูจน์มาแล้วแล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เรื่องเพศคิดให้เยอะมองให้ยาว
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงให้บริการฟรีติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่บริการฟรีบริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยังพบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุขเรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆพร้อมให้บริการสาธารณะรวดเร็วทั่วถึงสายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแสนสุข จัดอบรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และศึกษาดูงานของอาสาสมัครสาธารณสุข ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุข ได้มีการจัดอบรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของเหล่าสมาชิกอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมตำบลแสนสุข โดยนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้กล่าวเปิดการอบรมในครั้งนี้ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแสนสุข ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการด้านสาธารณสุขมูลฐานชุมชน จึงจัดอบรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และนำเหล่าสมาชิกอสมทัศนศึกษาดูงานเพื่อให้เป็นการพัฒนาศักยภาพของอสมและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนำไปสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบโดยสมาชิกอสมจะเดินทางไปทัศนศึกษายังจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มกราคมนี้
และตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการสวัสดีบางแสนแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดค่ะ มีเรื่องที่อยากจะร้องเรียน รวมไปถึงนะคะ มีเรื่องที่อยากจะแนะนำค่ะ ก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ที่เดิมเลยค่ะ ทาง สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ พิมพ์ ที บี แล้วตามด้วยข้อความนะคะ หรือว่าจะเป็นทางฮอตไลน์สายด่วนของเราค่ะ หนึ่งหนึ่งสามสอง รวมไปถึงกับช่องทางสุดท้ายด้วย สามารถกรอกข้อความลงทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวแล้วส่งกลับมาที่เทศบาลได้เลยค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะชมรายการของเราย้อนหลังค่ะ ก็สามารถเข้าไปชมกันได้นะคะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ชลบุรีมีเดีย ดอท คอม คลิกเข้าไปกันที่รายการสวัสดีบางแสนนะคะ หรือว่าจะเข้าไปทางเทศบาลเมืองแสนสุขก็ได้นะคะ คลิก search ใน Google ได้เลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะหมดเวลาของจูนแล้วนะคะ เอาเป็นว่าฝากทิ้งท้ายไว้แล้วกันนะคะ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า อย่าลืมดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล